และเสียกรศักดิ์ในอำเภอเสาไห้ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ท่านนายกเหล่ากาชาดเสาไห้ ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีร้อยและปัญหายาเสพติด แต่อำเภอเสาไห้จะมีปัญหาด้านอุทกภัย
เม่นกำนันตำบลม่วงงามขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่นำส่วนราชการนะคะมาออกหน่วยให้บริการพี่น้องประชาชนในตำบลม่วงงาม และชาวอำเภอเสาไห้ในวันนี้สำหรับข้อมูล
ร่วมประชุมทุกท่าน ดิฉันนางภูริชยาบุญน้อม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงงาม
เสาไห้ที่เคารพทุกท่านนะครับโดยเฉพาะตำบลม่วงงามแห่งนี้ มีความยินดีถ้าภาษาชาวบ้านก็คือจังหวัดเคลื่อนที่นะครับ ก็เป็นโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนที่จะ มาทำให้พี่น้องประชาชนนะครับในเขตของตำบลที่นะครับที่ได้นำเสนอนะครับมันร่วมขนาดไหนนะครับถ้าผมยืนก็น่าจะมี เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่าน
ขอบคุณไหมครับ ขอบคุณไหมครับ ขอบคุณไหมครับ
สวัสดีครับ
ดูก่อนได้เลยนะคะ
จะลองงาน
ตะเข้นี่แปลว่าอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ เป็นเหมือนกับว่าเป็นมาจากทาง ประเทศลาวค่ะ ก็จะใช้ขนของเป็นตะเข้ค่ะ
วันนี้เราซื้อสินค้าให้ด้วยนะครับ มีตะกร้ามีด้วยเวลา จำ
ไม่ต้องเก็บเลยครับเพราะว่าเราสามารถปล่อยแล้วก็ให้เขาเล่นด้วยตัวเขาเองเลยเนี่ยครับ
ปัจจุบันไปแล้วหนึ่งครับแล้วนะครับ ไม่ได้นะเคยใช้อยู่แล้ว เราถูได้เหมือนเดิม ให้ใครก่อนลูก แจกยาดม